กราบขอบพระคุณทุกความเมตตาของพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะ ที่เมตตาโยมเพ็ญนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเรียงนะคะใส่ตลับนะคะ ใส่ตลับแล้วก็ เตรียมที่จะอาราธนาเอาพูดว่าอาราธนาได้น่าจะได้เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นแหวนหัวแหวน ของพระอริยสงฆ์นะคะ ที่เห็นตามภาพนะคะ มีเจ้าของหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณทุกความเมตตาเจ้าค่ะ ทั้งหมดนี้มีเจ้าของหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณทุกความเมตตาของพ่อแม่ครูอาจารย์ค่ะที่เมตตาโยมเพ็ญเหลือเกินเจ้าค่ะ ของที่ระลึกนะคะ หรือว่าเป็น แหวนนะคะ สังฆานุสตินะคะ เพื่อระลึกถึงพระอริยสงฆ์นะคะ กราบกราบขอบพระคุณทุกความเมตตาของพ่อแม่ครูอาจารย์เจ้าค่ะ ที่เมตตาโยมเพ็ญ ตื้นตันใจนะคะตื้นตันใจขอบพระคุณทุกความเมตตาเจ้าค่ะ